หนึ่ง ห้ามร้องเพลงในครัว เพราะจะได้สามีหรือภรรยาที่แก่กว่า ประโยคธรรมดาที่ผู้ใหญ่มักบอกผู้หญิงไทย ทว่าเหตุผลของความเชื่อนี้เป็นอุบายของคนสมัยก่อนที่ใช้ห้ามเพื่อรักษาสุขอนามัย ป้องกันไม่ให้น้ำลายจะกระเด็นลงในอาหารและไม่ถูกสุขลักษณะนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งคือคนโบราณอยากให้แม่ครัวตั้งใจประกอบอาหารให้ออกมาดี หากมัวแต่ร้องเพลงไปทำอาหารไปอาจจะเพลินจนเสียสมาธิ บางครั้งอาจจะลืมใส่ส่วนประกอบหรือลืมเติมเครื่องปรุงลงในอาหารอีก สอง เวลาคดข้าวอย่าเคาะหม้อชาติหน้าปากจะแหว่งเพราะสมัยก่อนหม้อข้าวเป็นเครื่องดินเผา เมื่อเอาทัพพีไปเคาะหม้อหม้อจะบิ่นแตกเป็นการสิ้นเปลืองเมื่อต้องไปซื้อหม้อดินใบใหม่ ตอนนี้หม้อข้าวเป็นอลูมิเนียมกันหมดแล้ว แต่ก็ยังต้องห้ามเคาะหม้อข้าวอยู่เพราะการเคาะอลูมิเนียมมันทำให้เกิดความดังรำคาญได้เหมือนกัน สาม ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัวซึ่งบอกเล่ากันว่า ในครัวของมีคมเกือบทุกอย่างมักจะมีวิญญาณสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่นเพราะจะโดนผีผลัก แต่จริงๆแล้วสาเหตุหลักของการห้ามลับมีดตอนกลางคืน เพราะตอนกลางคืนมีแสงสว่างน้อยทำให้มองเห็นไม่ชัดจนอาจเกิดมีดบาดได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระวังตัวจนอาจทำให้หกล้มและเผลอโดนมีดแทงนั่นเอง สี่ ห้ามทำให้ครัวสกปรกคนโบราณมีความเชื่อว่าห้ามปล่อยให้ห้องครัวสกปรกเด็ดขาด เพราะจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้วหากปล่อยปละละเลยทำให้ห้องครัวสกปรก ก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิดสะสมปนไปกับอาหารและ ทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้นั่นเอง ห้า ต้องทำพิธีไหว้เจ้าพ่อเตาและเจ้าพ่อไฟทุกครั้งที่มีการสร้างห้องครัวใหม่ หรือเปิดร้านอาหารใหม่เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ว่า ได้นำของมาเซ่นไหว้เพื่อขอใช้ไฟและเตาถ่านแล้ว และเพื่อให้เตาไม่แตกอีกด้วยหก เวลาตักกับข้าวอย่าให้ช้อนกระทบกันเพราะจะมีคนนำข่าวร้ายมาให้ เป็นกุศโลบายที่มีไว้เพื่อไม่ให้แย่งตักกับข้าวพร้อมกันจนช้อนกระทบกันเสียงดัง ซึ่งดูแล้วเป็นมารยาทที่ไม่งาม เหมือนการกินอย่างตะกละมูมมาม เจ็ด ห้ามพลิกปลาเพราะจะทำให้เวลานั่งเรือแล้วเรือล่ม เป็นความเชื่อที่ใช้เป็นกุศโลบายสำหรับมารยาทบนโต๊ะอาหารเช่นกัน เพราะคนไทยสมัยโบราณเชื่อว่าการพลิกปลาเป็นมารยาทที่ไม่ดีบนโต๊ะอาหาร รวมถึงอาจทำให้โต๊ะเลอะเทอะได้ให้ใช้วิธีการแกะก้างปลาออกแทนแปดห้ามชิมอาหารด้วยทัพพีการชิมอาหารด้วยทัพพีนั้นโบราณว่าห้ามมิให้กระทำเป็นอันขาด เพราะจะทำให้ลูกที่เกิดมาหน้าตาจะเหมือนทัพพี หรืออาจกลายเป็นคนไม่สมประกอบพิกลพิการได้อาหารที่ยังไม่เสร็จไม่พร้อมที่จะกินแต่เอาทัพพีไปตักก็เปรียบเหมือนเด็กที่ยังไม่พร้อมที่จะเกิดมาโดยไม่คาดคิด ซึ่งจะทำให้เด็กเกิดมามีร่างกายไม่แข็งแรง และอาจพิกลพิการอย่างใดอย่างหนึ่งได้นั่นเอง